วากิวไทยนะครับเป็น เนื้อของน้องชายผมเอง <laughs> เป็นชื่อว่า Banzai thai wagyu นะครับ เบนเขาบอกว่าเบนไปลองชิม เนื้อที่บ้านเพื่อนมาคนหนึ่งแล้วเบนบอกว่า เนื้อนี้สุดยอดมากอร่อยมากๆแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแหล่งแบบที่เขาว่าแบบได้มาพิเศษเลยนะไม่ค่อยมีคนได้แล้วก็ให้ราคาเป็นพิเศษมากเบนก็บอกเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยเอามาลองไลฟ์ขายเนื้อดูถ้าขายดีเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นธุรกิจต่อ และขายเฉพาะตอนไลฟ์อย่างเดียวพี่ล่าสุดเนี่ย เบนมันก็ไลฟ์ให้ผมไปออกรายการใช่ไหม มันก็บอกว่าตอนคนทำเนื้อไม่เป็นก็ไลฟ์ก็ทำเนื้อให้อร่อยได้
อ๋อ
ถ้าเนื้อดีคนทำไม่เป็นเนี่ยก็จะทำอร่อยได้ปรากฏยังไงรู้ไหมพี่
อันนี้
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย
อร่อยครับ
ใจ
ตอบแบบเกรงใจด้วย
นึกว่ารสชาติความ
ต้องถามพี่นันรสชาติเป็นไงบ้าง
อันนี้ส่วนเนื้อส่วนไหนเนี่ย
ดี
อันนี้คือ striploin น่าจะเกรด อันนี้ ไอ้นี่น่าจะ ribeye นี่จะ striploin แต่ว่าเกรดประมาณ A4 เป็นเนื้อไทย-วากิวสกลนคร ผมยังรู้สึกกลางๆนะยังรู้สึกกลางๆ
ยังมีความต่าง
บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งก่อไฟ
ปานหยิบชิ้นนู้นมาทีสิลูก
กิน กินเลย